เงามังกรใต้ผืนน้ำ ณ ดินแดนต้าหลางอันกว้างใหญ่มีทะเลสาบศักดิ์สิทธิ์ชื่อว่าหรงหลง ซึ่งมีตำนานเล่าว่ามังกรเคยบำเพ็ญเพียรอยู่ใต้ผิวน้ำมานับพันปีหากผู้ใดมีวาสนา และหัวใจมั่นคง จะได้เห็นเงามังกรสะท้อนบนผิวน้ำ และได้รับเคล็ดวิชาลับจากสวรรค์ วันหนึ่งเด็กหนุ่มชาวประมงนามเจ้าเหยียนลูกกำพร้าที่เติบโตมาใต้เงาเขาสูงเขาใช้ชีวิตเรียบง่ายหาปลาให้ชาวบ้าน ไม่เคยสนใจวังวนยุทธภพแม้จะมีวรยุทธพื้นฐานจากหนังสือเก่าๆที่พ่อทิ้งไว้ คืนหนึ่งขณะทอดแหอยู่ริมทะเลสาบจู่ๆสายลมก็พัดแรงผืนน้ำกระเพื่อมไหวพลันเกิดแสงสะท้อนแปลกตาลางๆคล้ายมีเงามังกรว่ายวนอยู่ใต้น้ำ เจ้าเหยียนไม่หวาดกลัวเขาหลับตาแล้ว นั่งสมาธิอยู่ริมน้ำเสียงหนึ่งดังขึ้นในใจเขา ผู้ถือใจสงบผู้ใฝ่ธรรมมิใช่ผู้แสวงหาอำนาจเจ้า คือผู้มีวาสนา ทันใดนั้นผิวน้ำก็แตกออกเงามังกรทะลุขึ้นจากใต้บึงกลายเป็นชุดอักษรลอยฟ้าสิบแถว ซึ่งเป็นเคล็ดวิชามังกรเงา วิชาที่ไม่มีท่าไม่มีเสียงไม่มีเงาแต่ฟาดฟันได้ทุกจุดอ่อนของศัตรู หลังจากคืนวันนั้นเจ้าเหยียนหายตัวไปจากหมู่บ้าน ไม่มีใครพบเขาอีกหลายปี จนกระทั่งเกิดภัยร้ายในยุทธภพ เมื่อพรรคดารทมิฬเรืองอำนาจใช้อำนาจบีบบังคับสำนักต่างๆ ให้อยู่ใต้คำสั่งของตนผู้คนเดือดร้อนยากลำบากสำนักใหญ่ล้วนพ่ายแพ้ แต่แล้วจู่ๆก็มีบุรุษสวมหน้ากากดำปรากฏตัวกลางงานประลองยุทธเขาเพียงวาดมือหนึ่งครั้งศัตรูนับสิบล้มลง โดยไม่มีใครเห็นกระบวนท่า เขาเอ่ยเพียงประโยคเดียว วิชาที่แท้จริงมิได้แสดงออกด้วยพลัง แต่สะท้อนออกจากใจที่สงบ เสียงร่ำลือว่าเขาคือเงามังกรใต้ผืนน้ำ ยอดฝีมือที่แม้ไม่มีชื่อในยุทธภพ แต่เป็นตำนานที่ทุกสำนักต้องกล่าวถึงด้วยความเคารพ แต่เมื่อศึกจบลงบุรุษผู้นั้นก็หายไปอีกครั้งเหลือไว้เพียงกระบี่ไม้หนึ่งเล่ม และบทกลอนเขียนไว้บนแผ่นหินริมทะเลสาบหลงหลงว่า ฝึกกระบี่พันปีมิสู้ใจนิ่งสงบ มังกรเงาจมบึงลบล้างยุทธภพด้วยหยดน้ำ